โอวาทท่านคงโหย่วฮันเหรินเมตตา ข้างในญาณว่างมีการจำ ในความจำมีเสียงและรูปลักษณ์ เสียงและรูปลักษณ์เกิดสภาวะอัตตาและสิ่งที่อัตตารู้ เมื่ออัตตาไปจับสิ่งที่รู้ก็เกิดใจ แล้วจิตใจเป็นอย่างไร หนึ่ง จิตใจมีอารมณ์ สอง จิตใจมีเรื่องราว สาม จิตใจมีวัตถุ สี่ จิตใจมีความทุกข์ ห้า จิตใจมีความรัก หก จิตใจมีความเข้าใจผิด เจ็ด จิตใจมีความกังวล แปด จิตใจมีการคาดเดา เก้า จิตใจมีความเกลียดชัง สิบ จิตใจมีความกลัดกลุ้มและทุกข์ทรมาน อัตตารับรู้มีอวิชชา จิตญาณก็มืดไร้แสง ก็เปลี่ยนแปลงเป็นร่างของสัตว์รับกรรมตอบสนอง อัตตารับรู้มีดีและชั่ว จิตญาณมีแสงไม่สว่าง ก็เปลี่ยนแปลงเป็นร่างผู้ชาย ผู้หญิง รับกรรมตอบสนอง อัตตารับรู้เป็นมีไม่มี จิตญาณมีแสงสว่างไร้ขอบเขต ก็เปลี่ยนแปลงเป็นธรรมกายแยบยล รูปกายแยบยล